สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมีเก็บบอล ก็เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวสุดดราม่าเลยนะครับ หลังจากที่ไม้สุดที่รักของนักกีฬาที่ชื่อว่า WANG Chuqin ถูกนักข่าวเหยียบจนหัก ซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับ มันเกิดขึ้นหลังจากที่ WANG Chuqin นักปิงปองมือหนึ่งของโลกชาวจีนเพิ่งคว้าเหรียญทองในประเภทคู่ผสม หลังจากที่คู่ของเขานะครับเอาชนะคู่ของเกาหลีเหนือมา 4-2 เกม ซึ่งเหรียญทองเหรียญนี้นะครับถือว่ามีความสำคัญต่อทีมชาติจีนมาก เพราะนี่คือการคว้าเหรียญทองแรกของทีมปิงปองจีนในโอลิมปิกครั้งนี้ ซึ่งหลังจากแข่งจบด้วยความดีใจนะครับ หวังชูชินเนี่ยก็รีบถือธงชาติจีน พร้อมกับคู่หูของเขา ทีนี้พอนักข่าวกรูกันเข้ามาถ่ายรูปนะครับ ก็มีนักข่าวคนหนึ่งเดินเข้าไปเหยียบไม้ของ WANG Chuqin ไม้คู่ใจที่เพิ่งทำให้เขาคว้าเหรียญทองมา ซึ่งในเหตุการณ์นี้ไม่มีใครทันได้เห็นว่ามันเกิดขึ้นตอนไหน แต่พอโค้ชเหลือบไปเห็น เขาก็นำไม้อันนี้นะครับมาให้กับ WANG Chuqin ได้ดู พอ WANG Chuqin ได้เห็น หน้าของเขาถึงกับถอดสี จากคนที่เพิ่งดีใจที่คว้าเหรียญทองโอลิมปิกมาเพิ่งดีใจกับการสร้างเกียรติประวัติให้กับตัวเอง สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศ สีหน้าของเขาเปลี่ยนไปเป็นคนใจสลาย ซึ่งต่อให้เขาอกหักอีกสัก10 ครั้ง ก็คงไม่เจ็บปวดเท่านี้ ในวินาทีที่เขาได้จับไม้สุดที่รักของเขา สายตาของเขานะครับ ก็ควานหาคนที่ทำให้เขาใจสลาย ทั้งโค้ชเพื่อนร่วมทีม ทั้งทีมงาน ต่างก็ช่วยกันปลอบ เพื่อให้เขาสงบสติอารมณ์ลง แต่ในวินาทีนั้นนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าเขารู้ว่าใครเป็นคนทำไอ้หมอนั่นน่ะ มันจะต้องตายอย่างแน่นอน เขาตรงดิ่งไปยังกลุ่มนักข่าวด้วยความเดือดดาลหวังว่าไอ้คนทำผิดมันจะแสดงตัวออกมา แต่ว่าทุกอย่างก็เงียบงัน ในขณะที่โค้ชปลอบเขาจนเขาเริ่มมีสติ WANG Chuqin ก็ก้มหน้าลงไปที่ข้าวของเขาอย่างสิ้นหวัง ขณะนั้นเอง โค้ชก็ไปโวยวายกับทีมงานผู้จัด พอ WANG Chuqin เหลือบมาเห็น อารมณ์เดือดดาลของเขาก็ปะทุขึ้นอีกครั้ง เขาก็ไปโวยวายทีมงานผู้จัดด้วยน้ำเสียงที่รุนแรง และนั่นก็คือสิ่งที่เขาพอจะทำได้ เพื่อระบายอารมณ์ที่เก็บกดนั้นออกมา อ่ะ หมดช่วงบรรยายเหตุการณ์แล้วนะครับ ตอนนี้หลายคนคงอยากรู้นะฮะว่าใครกันแน่ที่ไปเหยียบไม้ของ WANG Chuqin แน่นอนครับ เรื่องนี้ชาวเน็ตจีนเองก็ไม่ยอมเหมือนกัน พวกเขาเนี่ยเลยไปขุดภาพเหตุการณ์ก่อนหน้านะฮะ จนมีมือดีคนหนึ่งได้โพสต์คลิปนี้ ซึ่งเป็นคลิปที่แสดงให้เห็นถึงจังหวะที่มีผู้สื่อข่าวคนหนึ่งนะครับ เหมือนกับจะเสียหลักในจุดที่ไม้ของ WANG Chuqin เนี่ยวางเอาไว้ ซึ่งในคลิปนะครับมันแสดงให้เห็นว่านักข่าวคนดังกล่าวเนี่ยเป็นนักข่าวชาวเอเชีย ซึ่งเอาจริงๆนะฮะมันมีรหัสของนักข่าวอยู่ด้านหลัง ถ้าเอาตัวเลขนี้ไปเช็คเนี่ยก็น่าจะรู้ว่าเป็นใครนะครับ ซึ่งในจังหวะนี้เนี่ยเอาจริงๆนะมันเหมือนเขานะครับถีบตัวออกจากจุดที่ของของ WANG Chuqin เนี่ยวางอยู่ แต่ว่ามันก็ยังไม่ชัดนะครับ มันเหมือนกับว่าเขาเนี่ยดีดตัวไปหามุมถ่ายรูปมากกว่า ในขณะที่อีกเว็บไซต์ข่าวหนึ่งของจีนนะครับได้ชี้ว่าคนที่เหยียบเนี่ยน่าจะเป็นช่างภาพชาวยุโรป เพราะว่าตำแหน่งที่อยู่ของเขานะครับมันอยู่ตรงกับตำแหน่งที่ข้าวของของ WANG Chuqin เนี่ยวางเอาไว้ ฉะนั้นมันจึงบอกได้ยากครับว่าสรุปใครกันแน่ที่เหยียบไม้ของหวังชูชิน ซึ่งหลังจากไม้ที่เพิ่งพาเขาได้เหรียญทองในประเภทคู่ผสมหักนะครับ เขาได้ใช้ไม้สำรองลงทำการแข่งขันในวันรุ่งขึ้นในประเภทชายเดี่ยว ผลปรากฏว่ามืออันดับหนึ่งของโลกในประเภทชายเดี่ยวอย่างเขาแพ้ให้กับมืออันดับที่ 26 จากสวีเดนไป 4-2 เกมทำให้ตกรอบประเภทชายเดี่ยวไปแบบน่าเหลือเชื่อ ซึ่งก็แน่นอนครับว่าจะเป็นเหตุผลอื่นไปไม่ได้ นอกจากการที่เขาต้องสูญเสียไม้คู่ใจไปนั่นเองสำหรับในกีฬาปิงปองนะครับ ไม้ของนักกีฬาเนี่ยจะเป็นมากกว่าแค่อุปกรณ์ โดยเฉพาะไม้ของนักกีฬาระดับโลกนะครับ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยจะมีการเลือกชนิดไม้ที่เข้ากับมือ เลือกวัสดุห่อหุ้มที่พวกเขามั่นใจ มีเว็บไซต์หนึ่งของจีนครับออกมาเปิดเผยว่า ไม้ของผู้เล่นระดับชาติของจีนเนี่ยจะมีการปรับแต่งพิเศษนะครับโดยผู้ผลิต ถึงแม้ว่าลักษณะของรุ่นเนี่ยจะมีความคล้ายคลึงกันกับไม้อื่นๆในตลาดนะครับ แต่ว่าในด้านน้ำหนัก โครงสร้างเส้นใยของไม้ ความแข็งหรือว่าความยืดหยุ่น และเส้นใยคาร์บอน จะมีความแตกต่างกัน ตามลักษณะเฉพาะที่นักกีฬากำหนด และแน่นอน ไม้ปิงปองของนักกีฬาเหล่านี้นะครับ มันยิ่งกว่าการแค่จับแล้วถนัดมือหรือว่าเข้ามือนะครับ มันยังเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพวกเขาด้วย การได้ใช้ไม้อีกอันเนี่ยต่อให้มีทุกอย่างเหมือนกันนะครับ ในความรู้สึกของนักกีฬาเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันครับ เพราะความรู้สึกที่ต่างกันแค่นิดเดียวเนี่ยมันมีผลต่อกีฬาที่ต้องใช้ความเร็วแบบนี้นะฮะ ตามที่สื่อจีนรายงานเนี่ยเขาบอกว่าไม้ของหวังชูชินนะครับจะเป็นรุ่น Hurricane King Q968 ซึ่งเป็นของยี่ห้อ Double Happiness ในรุ่นพิเศษรุ่นนี้นะฮะที่ขายอยู่ในจีนนะครับ ราคาท้องตลาดจะอยู่ที่ประมาณ 3,000 ถึง 4,000 หยวน หรือประมาณเกือบ 20,000 บาท แต่ในเวอร์ชั่นที่ผู้ผลิตทำมาให้กับเฉพาะนักกีฬาคนนั้นๆนะครับ สื่อจีนเขาบอกว่าจะมีราคาแพงกว่านั้นและหายากกว่านั้น ซึ่งเขาตีราคากันว่าน่าจะหลักแสนบาท คือเอาจริงๆนะฮะ สมมุติว่าถ้าผมมีเงิน100,000แล้วผมไปขอซื้อไม้ต่อจากเขาเนี่ย ผมคิดว่าเขาก็คงไม่น่าจะขายนะฮะ สื่อจีนเจ้านี้ครับยังได้ให้ข้อมูลเพิ่มอีกว่า ปกติแล้วผู้เล่นทีมชาติจีนนะครับจะเปลี่ยนไม้กันทุกๆ 6 เดือน หรือว่า 1 ปี เพราะว่ามีการใช้งานที่หนักนั่นเอง แต่ว่าเมื่อถึงช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ ไม้ที่พวกเขาใช้เนี่ยส่วนใหญ่จะเหลือแค่อันเดียว ในบทความนะครับยังยกตัวอย่างของอดีตนักปิงปองทีมชาติจีนนะครับที่มีชื่อว่าจางจี้เขอ จางจี้เขอเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์ว่า ถึงแม้ไม้ทุกอันนะครับจะมีหน้าตาเหมือนกัน แต่ไม้ของเขาเนี่ยจะจับได้สะดวกที่สุด ทุกอย่างมันลงตัว ไม่ว่าจะเป็นความโค้ง ความหนา น้ำหนักและอื่นๆ ซึ่งในส่วนตัวของจางจี้เขอนะครับเขาใช้ไม้อันเดียวมายาวถึง 8 ปี เพราะตัวเขาเชื่อว่าไม้อันที่เขาใช้นะครับมันมีจิตวิญญาณ ซึ่งการที่เขาสามารถใช้ไม้อันเดียวมาได้ยาวนานถึง 8 ปีนะครับนั่นก็เป็นเพราะว่าตอนซ้อมเนี่ยเขาจะใช้อันอื่น น่าจะเป็นอันอื่นในรุ่นเดียวกันนะฮะและพอตอนแข่งเนี่ยเขาจะหยิบอันนี้มาใช้ ซึ่งเหตุการณ์ที่นักกีฬาจีนต้องเปลี่ยนไม้นะครับจนนำมาสู่การพ่ายแพ้เนี่ยครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับเหตุการณ์ลักษณะนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วหลายครั้งไม่ว่าจะเป็นรอบรองชนะเลิศในโอลิมปิกเกมปี 2008 นะครับที่ปักกิ่งหรือว่ารอบรองชนะเลิศในรายการแชมเปี้ยนชิพปี 2010 ที่กรุงมอสโกหรือว่ารอบชิงชนะเลิศปิงปองโลกปี 2011 ที่ร็อกเทอร์ดัมซึ่งไม้อันที่หักของหวังชูชิงนี้นะฮะก็เคยได้รับความเสียหายเมื่อตอนปลายปี 2023 และได้รับการซ่อมแซมนะครับจนกลับมาใช้ได้ทันก่อนการแข่งขันโอลิมปิกที่ฝรั่งเศสจะเริ่มขึ้นซึ่งไอเรื่องของไม้คู่ใจของหวังชูชินนะฮะผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องจริงนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยยังคงใช้เคสเก่าๆห่อไม้ของเขาอยู่เสมอถึงแม้สภาพของมันนะครับจะโคตรเยินก็ตามซึ่งเคสอันนี้นะฮะเขาได้รับมาจากบริษัท Double Happiness ที่ทำมาเฉพาะให้เขาเท่านั้นก็คือมีอันเดียวในโลกนะครับแต่รู้สึกว่าในส่วนของกระเป๋านะครับมันจะไม่ใช่อันเดียวกันเดาว่าเขาคงซีเรียสแค่เรื่องเคสกับไม้ซึ่งหลังจากเหตุการณ์ไม้หักนี้นะครับโซเชียลจีนเนี่ยก็ลุกเป็นไฟเลยมีเสียงแตกออกไปหลายขั้วนะครับขั้วแรกก็โทษนักข่าวครับและคิดว่าตัวของนักข่าวหรือฝ่ายจัดการแข่งขันเนี่ยควรออกมารับผิดชอบกับเหตุการณ์นี้ในส่วนของฝ่ายจัดการแข่งขันนะครับชาวจีนได้บอกว่าพวกเขาเนี่ยผิดที่ไม่ยอมกั้นพื้นที่นักข่าวและปล่อยให้นักข่าวเนี่ยเข้ามาเหยียบของของนักกีฬาและเรียกร้องให้หาตัวนักข่าวคนที่ทำผิดนะครับออกมาชดใช้อีกขั้วหนึ่งครับก็ออกมาด่าตัวของหวังชูชินว่าตัวเขาเองนั่นแหละที่ดูแลไม้ของตัวเองเนี่ยไม่ดีเพราะว่าเขานะครับเป็นถึงนักกีฬามืออาชีพควรที่จะดูแลไม้ของตัวเองเนี่ยให้ดีกว่านี้ ส่วนอีกขั้วหนึ่งครับก็ออกมาด่าโค้ชว่าจัดการไม่ดีมัวแต่จะดีใจนะครับจนลืมดูแลอุปกรณ์ของนักกีฬาซึ่งต่างจากโค้ชของเกาหลีเหนือที่โค้ชของเกาหลีเหนือเนี่ยจะเก็บอุปกรณ์ของนักกีฬาทันทีหลังจากมีการแข่งจบแต่ถ้าอยากรู้ว่าขั้วไหนเยอะที่สุดก็ต้องบอกเลยว่าขั้วแรกครับความเห็นจะประมาณนี้นะฮะอันนี้ผมยกตัวอย่างมาให้ดูบางคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์นี้เขากล่าวว่านี่เราต้องด่าแชมป์ที่ไม้ของเขาโดนเหยียบจนหักจริงเหรอเพราะว่าจุดตรงนั้นเนี่ยคือจุดที่นักข่าวไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปหรือคอมเมนต์ต่อมานะครับเขาบอกว่ามีคนมาเหยียบไม้ที่วางในกระเป๋าของฉันและคุณจะบอกว่าฉันเก็บมันไม่ถูกต้องเหรอนี่คือทฤษฎีแบบใด อ่ะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างคอมเมนต์บางส่วนนะครับที่มีคนกดไลค์เยอะสุดซึ่งต้องบอกเลยว่าอันนี้เนี่ยเอามาจากแค่ข่าวเดียวนะครับคือเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าที่จีนเนี่ยลงข่าวกันแทบทุกสำนักเลยครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องใหญ่มากนะฮะคือเอาจริงนะฮะอย่าว่าแต่ที่จีนเลยครับผมเห็นข่าวนี้นะฮะเกือบแทบจะทั่วโลกเลยอย่างที่ญี่ปุ่นเอาไปลงใช่ไหมครับคอมเมนต์เนี่ยจะชื่นชมในตัวของหวังชูชินนะฮะที่ว่าเขายังมีสติและไม่ทำให้เรื่องบานปลายอันนี้คือที่แปลกกว่าที่อื่นนะครับอ่ะและนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่า มันเป็นเหตุการณ์ที่ใครก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นครับ เพราะในแง่จิตใจของนักกีฬาเนี่ยมันทำร้ายจิตใจมากๆเลยนะฮะ เพราะว่าโอลิมปิกเนี่ยคือรายการที่ใหญ่ที่สุดแล้วสำหรับบางชนิดกีฬานะครับ เพราะว่าต้องฝ่าฟันอะไรมาหลาย ๆ อย่างครับ เพื่อที่จะได้มาประสบความสำเร็จในรายการนี้ และการโดนเหยียบไม้เนี่ยมันก็เป็นการทำร้ายจิตใจของนักกีฬามากนะครับ แต่สุดท้ายมันก็เกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้นจนได้นะครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งดราม่าในโอลิมปิกครั้งนี้ครับ ถ้าเกิดชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย เอาไว้เจอกันต่อในคลิปต่อไปนะครับ แล้วพบกัน สวัสดีครับ บายครับ